ใครที่มีปัญหาปวดเมื่อยอ่อนเพลียจากการทำงานหนักดูคลิปนี้เลยครับ บอกเลยว่าเห็นผลแน่นอนครับ เพราะว่าแม็กทดลองเองมาแล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยแม็กพาทุกคนไปรู้จักโสมไทยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ได้นำรากของเขามาดองเป็นยาไว้ ตอนนี้ก็ครบ 15 วันแล้วครับ เดี๋ยวแม็กจะพาแม่มาชิมดูนะครับ มาดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง และมันจะช่วยทำให้เราหายปวดเมื่อยได้จริงหรือเปล่า ส่วนใครที่ยังไม่ทราบวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปแม็กมีมาให้ด้วยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับกับการหมักไว้ประมาณ 2 สัปดาห์นะฮะยาแก้ปวดเมื่อย
สามโบกหายเมื่อยเลย
ฮะ เขาโบกเดียว
เอาสาม
สามโบกไม่น่าจะแก้ปวดเมื่อยแล้วนะ <laughs> นี่มีกับแก้มมาให้ด้วยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะฮะยาดองโสมไทยนะครับไม่รู้ว่ามีใครเคยดองสูตรนี้กันหรือเปล่านะโอ้โหกินแม่กินแบบโสมจริงๆอ่ะ
ขึ้นจมูกจืดเลยอะ คือแค่ได้กลิ่นก็เมาแล้ว
มันโสมจริงเนาะมันเป็นกลิ่นโสมเหมือนโสมเกาหลีอะไรอย่างนี้เลยเนาะแปลกดีนะฮะนี่น้ำจะได้ออกมาเป็นสีออกเหลืองๆแบบนี้นะครับอ่ะ จากโบก
โบกน้อยก็บอกอะ
อันนี้เหรอมีเบิ้ลไหม
อะ ไม่แน่ชิมก่อน
<laughs> ชิม
ชิมก่อนนะ
ลองชิมแม่ชิมก่อนเลยเขามีธรรมเนียมประเพณีไหมก่อนโบกอย่างเงี้ย
มีให้เจ้าที่ก่อนเอาไปเซ่นไหว้เจ้าที่ก่อน
ต้องแบบจะให้เจ้าที่ก่อนเสร็จแล้วก็
เจ้าบ้านกิน
เจ้าบ้านเจ้าบ้านจัดไปฮะ
เจ้าที่ตรงนู้นนี่
ไหนเจ้าที่สิอ่ะ
เจ้าที่นอกสาขาบ้าน
ไหน เจ้าที่เขาไม่ปวดไม่เมื่อยหรอกมั้ง
เจ้าที่ตรงนี้ก็ได้นะ
ไหนลองทำสิ
เอาสาธุเจ้าที่เจ้าฐานมากินเหล้าด้วยกับลูกเน้อขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเน้อ
สาธุ
ทำมาค้าขายดีๆ
แหมอยากจะต้องมีลิ้นให้เจ้าที่ด้วยนะ
กินเหล้าจะได้คล่องนะ
<laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ย
<laughs>
ลอง
เด็ด
ดีไหม
ดีเดี๋ยวแรง โอ้
กับแก้มก่อนลงหนึ่งลำไส้ <laughs> อ่ะ
ขนาดไม่ถนัดนะ
คุณผู้ชมครับมาดูซิว่าเราจะหายปวดเมื่อยหรือเปล่านะฮะ
อร่อย
กลิ่นโสมมันแบบมันชัดมากแต่กลิ่นเหล้าชัดกว่า
ใช่ <laughs>
<laughs> ร้อนวาบอย่างนี้เลยอะนะฮะเขาจะกินกันแค่นี้แหละวันละเป๊กแก้ปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใครที่ยังไม่รู้สูตรนะเดี๋ยวแม็กจะพาไปดูสูตรดองกันยังไงดองง่ายมากนะฮะอยากรู้แล้วไปดูกันเลยครับผมไป
ไปจับ
ประเทศไทยก็มีโสมกับเขาด้วยนี่อันนี้คือโสมของประเทศไทยเราครับแม่เคยกินแล้วที่เราเอายอดมาผัดน้ำมันหอยกินเนาะถ้าเอายอดเนี่ยมาผัดน้ำมันหอยนะมันจะช่วยแบบว่าบำรุงน้ำนมของคุณแม่หลังคลอดนะฮะแต่ใครที่มีอาการอ่อนเพลียนะรู้สึกแบบไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่าเหนื่อยจากการทำงานเดี๋ยววันนี้แม็กมีสูตรนี่เลยเอามาดองด้วยการเอารากของโสมไทยนะฮะแบบนี้นะเห็นปะไปทำความสะอาดแล้วก็ไปตากให้แห้งนะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ลงไปในโหลแบบนี้เลยจะใส่เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะเพื่อแบบว่าป้องกันตะกอนอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่เลยครับ40 ดีกรีลงไป แบบนี้เลย
หอม
หอมชื่นใจเหรอ
หอมชื่นใจเรา
อันนี้คือกลิ่นที่คุ้นเคย
<laughs>
<laughs> กลิ่นที่ชอบใส่ลงไปนะฮะ จะใส่จนเต็มก็ได้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเติมความกลมกล่อมด้วยใส่น้ำผึ้งนะฮะ ลงไป1ช้อนแบบนี้ อย่าใส่เยอะนะ หวานมากเกินมันจะเลี่ยนนะฮะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ครับ ประมาณ 15-30 วัน ก็เอามาดื่มได้แล้ว
กะว่าจะถามเย็นนี้ดื่มได้เปล่า <laughs>
ฮะ จะเอาเลยเหรอ <laughs> คุณผู้ชมฮะ ก็คือจะไม่แนะนำให้กินกลางวันเลยนะเนี่ยกินไปแป๊บเดียวคือแบบโหขับเหงื่อดีมากเนี่ยดูดิ
ครับ ร้อน
เหงื่อออกแบบ ไม่รู้ว่าฤทธิ์โสมไทยหรือว่าเป็นเพราะฤทธิ์แอล
ก็
พอ
ผสมกันผสมกัน อย่างนี้แหละเขาเรียกว่า
<laughs> เลือดลมดี
เลือดลมดีสูบฉีดเลือด ขับเหงื่อออก
เหงื่อมันก็จะออกร่างกายมันก็จะคลายเมื่อย
จริงๆนะเมื่อกี้ปวดหลังนะเนี่ยได้อีกสักโบกสองโบกก็จะดีนะเนี่ย
อ่ะอีกระบอกนี่อ่ะปกติยาเขาจะเอาไว้ให้พ้นมือเด็กเหล้าดองนี้ต้องเอาไว้ให้พ้นมือแม่โหลนี้น่าจะไม่ถึง2 วันอ่ะอารมณ์เริ่มมาแล้ว feel เริ่มมาแล้ว <laughs>
<laughs> เหมาะล้ำเหมาะ
เอาไปลองทำกันดูครับ
เหมาะแต่ อ่ะชิมอ่ะชิมชิมเนี่ยกับแก้ม
ลูกค้าเรียงหน้ากันมาเลยนะเนี่ย
มันคือโสม
นี่ โสมไทยเรา
กินแล้วเป็นไงต้อยหอม
โอ้ย
เป็นยาแซ่บเนาะ
แซ่บ แบบจะมาบอกว่าหายปวดหรือเปล่าพรุ่งนี้
ก็ได้อยู่นะเว้ย
กินมะขามตามอร่อยปะ
เนี่ยกินมะขามตามอร่อย
เฮ้ยได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
เหงื่อแตกเลย
น้อยไปไหม
มือ หน้าเป็นแผลเพราะอะไร
อ๋อวัดใจก็มัน
อ๋อ
อ่ะทุกคนจากกินแก้เมื่อยตอนนี้เริ่มชวนเพื่อนชวนฝูงมาแล้วนะฮะ
เออ
<laughs> พอไหมสรุปพอไหมเป๊กเดียวอ่ะ
ไม่พอนี่
ไม่ถึงเนี่ย
<laughs>
มันออกขมๆนิดนึงเนาะ
มันเป็นโสมไง
มันเป็นโสม
เนี่ย เราโอเค
หัวโสมเกาหลีอร่อย
ไม่เหล้ามันเป็นเหล้าอะไรเหล้าป่า
เหล้ายาดอง ยาดองสมโสมโสมโสมแก้เมื่อยแก้ปวดแก้เมื่อย
แกเมื่อยบอกพี่ อร่อยลองดิ
โอเค
หยิบ
คืนนี้ไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วนะ
เดี๋ยวจ้าไม่เมื่อยแล้วตอนเนี้ยอร่อย อร่อยค่ะ
เห็นไหม เนี่ยกินกับมะขามดอง
เข้ากันมากเลยกับมะขาม เป็นมะขามดองหรือใช่มะขามดองหรือ
สุดยอด ไม่มะขามเปียก <laughs>